สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่
ตลาดต้นไม้พระเงินฟลาวเวอร์ปาร์คกันครับ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง ไปชมกัน
ไปครับผม
เราได้เริ่มเดินทางจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตศาลายา จากศาลายาใช้ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอก ขึ้นทางไปยังบางใหญ่ จากนั้นเมื่อผ่านปากทางเข้าวัดพระเงิน ให้ชิดซ้ายและเลี้ยวเข้าซอยวัดพระเงินประมาณ 500 เมตร เราก็เจอตลาดต้นไม้พระเงินฟลาวเวอร์ปาร์คแล้ว
ต้นไม้ต้นไหนขายดีที่สุดเหรอคะ
ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงดาวสุดๆของวงการไม้ใบนะ คือป้าทำมา 26 ปี ไม้ใบอ่ะมันเคยถึงจุดสุดยอดของมันคือ ต่างชาติทุกประเทศอ่ะต้องมาซื้อของไทย ไทยเราเป็นผู้ผลิต แล้วก็ต่างชาติเป็นผู้มาซื้อของเราไปแล้วก็ส่งกลับมาขายในเมืองไทย
อืม
คือทุกคนในไทยอ่ะคิดว่าไม้ตัวนั้นตัวนี้ตัวแลที่ขึ้นชื่อทุกตัว คิดว่าเป็นไม้ต่างชาติ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ คือไทยอ่ะ ไปเอากลับไปซื้อแล้วมาทำมาพัฒนา คือไทยอ่ะยอดเยี่ยมมาก คือเราอ่ะลืมคิดไปว่าคนไทยอ่ะ เป็นคนที่ฉลาดมากแล้วล้ำลึก คือจากอะไรที่แบบเราคิดไม่ถึงอ่ะ คนไทยเป็นคนทำ เช่น King of King ค่ะ น้องน้องเป็นไม้ตัวท็อปตัว rare เมื่อตอนที่มีงานรัชกาลที่9อ่ะ งานเผาพระศพของท่านนะ
ค่ะ
ก็ตัวเนี้ยเป็นไม้ที่เขาเอาเข้าไปจัดในสถานที่นะ คือเป็น King of King คือเขาเปรียบเสมือนเป็นราชินีของต้นไม้ตระกูลเงินหนาสีทอง King of King สวยมาก แล้วก็เป็นไม้ที่ทำเนื้อเยื่อไม่ได้ เป็นไม้เพาะเม็ด แล้วก็ยกยอด คือไม้ตัวเนี้ย คือถ้าเป็นคนบ้านๆเราจะคิดว่าโอ้เป็นไม้ที่แบบสีสวย แต่ว่ามันไม่ใช่สวยธรรมดา มันเป็นสวยที่มีคุณค่า
อืม
เหมือนคนไทยที่แบบว่า ไปอยู่ที่ไหนใคร ๆ ก็รักคนไทย คนไทยยิ้มง่าย คนไทยมนุษยสัมพันธ์ดี ก็เหมือนต้นไม้ที่เป็นอะไรที่แบบว่าไปอยู่ทั่วโลกแต่คนน้อยมากที่จะรู้ว่าเป็นไม้ไทย เป็นไทยพัฒนาอันนี้คือหนึ่งนะคะ King of King แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้คือ Super Bump Super Bump ใครจะคิดว่าคนไทย
ประบำ
ปั่นเนื้อเยื่อ Super Bump ส่งนอก ต่างชาตินะคะต้องมาซื้อไม้จากเรา โดยที่เราอ่ะซึ่งเป็นคนไทยคิดว่าไม้ตัวเนี้ย เป็นไม้ที่แบบ ต่างชาติทำขายให้เรา แต่ความจริงไม่ค่ะ มันเป็นความลับของทางราชการของเป็นความลับของทางสวนที่แบบว่าป้าเหมือนเอาความลับของคนสวนมาคุย แต่เราอยากให้น้องๆรุ่นใหม่ ไม่อยากให้วงการนี้มันจบแค่รุ่นเรา อยากให้มันต่อยอดไปโดยเด็กรุ่นใหม่ อย่างลูกป้าเองอ่ะเรียนจบ ปีนี้จบมา2 ปีแล้ว น้องเข้าวงการตั้งแต่ม.4 นะคะ เราพาน้องไลฟ์ตั้งแต่ม.4 แล้วน้องเข้ามาในวงการต้นไม้โดยที่น้องไม่รู้ตัว โดยที่แม่ บ่มน้อง คือต้นวงการต้นไม้อ่ะเราก็ไม่อยากให้มันหยุดอยู่แค่รุ่นป้า อยากให้มีรุ่นมีเจน2เจน3เจน4คือตัวเนี้ยเป็น Super Bump เป็นตัวท็อป เห็นเล็กๆอย่างเงี้ย5 ปี
โอ้ตอนนี้5 ปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เป็นตระกูลหน้าวัว คือตัวเนี้ยเขาเรียก Super Bump Super Bump มันจะมี Super Bump อยู่3สายพันธุ์นะคะ มี Super Bump หน้าเรียบ มี Super Bump หลังแดง แล้วก็เป็น Super Bump ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อป ท็อปของป้าคือน้องจะสวยแล้วก็โตช้า มีคุณค่าในตัวเอง สมัยแพงๆเขาท็อปสุดได้ถึง 25,000 ต่อ1ต้น
อืม
ใช่ ไม่อยากจะพูดป้า F ไว้ 25,000 ดีว่า ป้าลูกสาวเป็นคนใจดี ก็เป็นคนโหดๆคงโดนตีน่วมไปแล้วค่ะ <laughs> คือ F ไว้ตั้งแต่เมื่อ 18 ปีที่แล้วอ่ะมันไม้ช่วงนั้นมันมีราคามาก เป็นช่วงพีคสุดของวงการต้นไม้ คือเราเข้ามาในวงการ แบบพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเข้ามาแล้วอ่ะ มันออกยาก คือก็อยากให้เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ อยากให้น้องๆรุ่นใหม่ หันมาสนใจต้นไม้เพื่อกอบกู้ เรียกว่ากอบกู้โลกแล้วกันเนาะ เพราะวงการต้นไม้เราอ่ะตกมาก เป็นเจนใหม่ เป็นเจนใหม่ที่ว่าคือแค่1คนต่อ1ต้น1คนต่อ1ต้น หันมาสนใจว่าเราจะเอาไม้ต้นไหนปลูกในบ้านดี ปลูกในออฟฟิศดี คือขอแค่คนละ1ต้น คือการที่เราเข้ามาเหมือนทำให้เราอ่ะได้ช่วยคน รุ่นเจนเก่าๆต่อยอดธุรกิจ คือการพัฒนามันต้องเกิดจากการชอบ ถ้าเราชอบอ่ะมันจะพัฒนาสิ่งที่เราชอบได้
อยากรู้ก่อนอื่นพี่ต้องแนะนำหนูว่าหนูจะต้องเลือกดูว่าหนูจะสวนสไตล์ไหนก่อน เพราะว่าไม้ที่จัดมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าไม้ประเภทนี้ไม้ดอกพวกนี้จะเป็นไม้ที่ชอบแดดหน่อย จะเป็นไม้ที่นิยมจัดสวนที่เป็นยุโรปขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเป็นไม้ที่เป็น tropical อย่างไม้ของร้านที่พี่ไปสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้ ก็จะเป็นสวนอีกประเภทหนึ่งซึ่งจะเป็นต้องอยู่ในร่มรำไร ก็ต้องเลือกให้ถูกกับว่าอยู่แสงอยู่ร่มหรืออะไรเหมือนที่วิชาสถาปัตย์เรียนเหมือนกัน ตัวฟังก์ชันการใช้งานด้วย
ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าเขาจะนิยมมาซื้อ ไม้อะไรกันคะประเภทของไม้ชื่อของต้นไม้ค่ะ
มันชื่อของต้นไม้เหรอ มันทั่วๆไปถ้าเป็นสวน อย่างเนี้ยจะเป็นสวนของยุโรปเนี่ย ที่ร้านนี้ก็จะมีต้นไม้ที่เป็น แปลกๆหน่อยจะเป็นไม้ประเภท เนี่ยค่ะบานไม่รู้โรยแคระ พยับหมอก พวกผกากรองที่ใช้กันเยอะๆหน่อย ก็จะ
ก็ อย่างอันนี้นี่ต้นอะไรครับ
ต้นชบาครับ
แล้วต้นชบามันมีความพิเศษยังไงบ้างเหรอครับ
ชบาเนี่ยมันจะมีหลายแบบมากเลย มันจะมีหลายพันธุ์ดอกก็จะมีหลายสี ใบก็จะมีลักษณะมีทั้งใบเล็กใบใหญ่ ผสมผสมกันอีก แล้วก็ดอกก็จะมีลักษณะเป็นชั้นมั่งเป็นบานๆเป็นแฉกๆคือถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะมีเกิน50ชนิดด้วยซ้ำไป แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกชนิดไหนมาจากสวน แต่ก็เป็นไม้ที่อยู่กับบ้านเรามานานแล้ว เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเรา แล้วก็ ความทนทานอ่ะทนมากเลี้ยงปล่อยได้เลย รดน้ำแค่วันละครั้งหรืออะไรเงี้ยก็ปล่อยได้ปุ๋ยจะใส่มั่งไม่ใส่มั่งก็ได้ แต่ว่า ข้อเสียของเขาคือเขาจะมีเรื่องของ ดอกไม้เขามันมีความหวาน ของน้ำหวานเยอะหน่อยเขาจะเรียกพวกแมลงได้เยอะหน่อย จะมีพวกเพลี้ยพวกอะไรเงี้ยขึ้นง่าย จะต้องมีการฉีดยา ฆ่าแมลง ด้วยเขาจะเป็นออกขาวๆเลยไงส่วนมากไม้พวกเนี้ยฉีดยาต้องฉีดที่เขาขายเนี่ยฉีดยาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาจะฉีดถี่หรือไม่ถี่อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าบ้านส่วนมากจะประมาณถ้ามีโรคแล้วค่อยฉีด แต่ถ้าวิธีง่ายๆคือถ้ามันขึ้นแล้วเนี่ยตัดทิ้ง ถ้ามันขึ้นขาวๆเลยตัดทิ้งให้หมดแล้วก็รอมันแตกใหม่
ครับ
แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบแดดจ้ะ
ครับก็คือตั้งเอาไว้ในที่แจ้งอะไรแบบนั้นครับ
ใช่ครับไว้ที่แจ้งได้เลยไว้จะกลางแดดได้เลย
แล้วอย่างนี้นี่ ปกตินี่อายุขัยของมันนี่อยู่ได้นานขนาดไหนนะครับผม
อยู่ได้เป็นปีนะมันเป็นไม้ขึ้นต้นสูงนะมันจากแค่นี้ใช่ไหมครับเราสามารถเลี้ยงขึ้นต้นได้ใหญ่เลย แต่โดยส่วนใหญ่อะเขาจะชอบมาเลี้ยงเล็กๆ แล้วก็เอามาขายตั้งแต่เล็กๆก่อน
ครับผม
อยู่ที่เราเลี้ยง พอขึ้นต้นใหญ่ก็ อาจจะถ้าดูแลไม่ดีใบก็จะขนโกรนแห้งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราจะเลี้ยงให้เป็นพุ่มเตี้ยๆเราก็ตัดแค่นี้ อยู่ว่าที่คุมความสูงแค่ไหน
ครับผม
ครับ
ค่ะแล้วก็จะรู้เกี่ยวกับ ช่วงฤดูกาลการเบ่งบานของดอกอะค่ะเป็นช่วงฤดูไหนนะคะ
ออกทั้งปี
อ๋อทั้งปีคือ
ใช่
อ๋อ
ก็คืออยู่ที่ว่าถ้าเขาสภาพแวดล้อมดินน้ำดีปุ๋ยดี ออกดอกให้เราตลอดได้เลย จะเหมือนกันกับเหมือนพวกนั้นก็เหมือนกัน พวกนีออนพวกยี่โถมีดอกทั้งปี จะไม่ค่อยเหมือนพวกไม้ใหญ่ ๆ ที่เป็นไม้ยืนต้นใหญ่ๆพวกนั้นบางชนิดบาง
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์และสำรวจ ตลาดไม้พระเงินฟลาวเวอร์ปาร์คไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.